จริงๆแล้วปีหน้าเนี่ยนะครับก็คือ พี่ยังคงอยู่หน้าจอทีวี มีรายการประจำนะครับที่แล้วก็ต้องออกต่างจังหวัดก็คือเดือนหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ครั้ง แล้วก็ต้องจัดคิวเพราะว่ามันมีงานการแสดงลิเกลงมาด้วย นะครับมีงานลิเกแล้วก็งานหลักก็คืออยู่ที่หน้าจอทีวี จ้ะ
ตอนนี้ทางคณะเป็นไงบ้างคะกับสภาพจิตใจแต่ละคน หลังจากที่สูญเสีย
อ๋อ ก็ มันก็อดคิดถึงไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือ ทุกครอบครัวก็ต้องมีต้องมีพลัดพรากแบบนี้ครับ แต่พี่อะ ดึงสติกลับมาได้แล้วก็จะบอกกับพ่อว่า พี่ก็เชื่อว่าพ่อพี่ก็เข้มแข็งเพราะท่านเดินทางไกลอะอย่างที่บอกนะครับว่า พ่อไม่ต้องห่วงแล้วเนื่องจากว่าเราโตแล้วแล้วก็คณะที่พ่อสร้างเอาไว้เนี่ยสร้างจนเป็นลูกไชยา มิตรชัยแล้วก็ยังมีน้องแอนยังมีน้องมิตร และรวมทั้ง พ่อก็ได้สร้างหลานสร้างลูกศิษย์เอาไว้เยอะแยะมากมาย ผลงานของพ่อเนี่ยนะครับไม่ได้มีแต่แค่ลิเกมันมีเพลงประกอบละครมันมีบทละครมันมีใดๆที่เก็บเอาไว้ในแผ่นดินนี้แล้วแล้วก็ได้บันทึกเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยงานตรงนี้ พี่ก็ยังคงทำหน้าที่ลูกเหมือนเดิมถึงพ่อจะจากไปเนี่ยมันมีความคิดถึงคิดถึงได้ครับแต่ว่าเราจะไม่จมจมอยู่กับความเศร้าเพราะว่าท่านจะได้ไม่มีห่วงไม่ไม่ต้องห่วงเรา แต่พี่เชื่อนะครับว่า พูดเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยนะครับก็คือพี่บอกกับคนในครอบครัวแบบนี้ ว่า ตอนเนี้ยนึกถึงหน้าพ่อจะเห็นแต่รอยยิ้มบนใบหน้า แล้วก็เชื่อด้วยค่ะว่าพ่อไปอย่างอย่างมีความสุข เพราะพี่ได้พูดหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่ท่านยังได้รับรู้ได้ว่า ผมอะจะทำให้ดีที่สุด ในฐานะที่เป็นลูกของพ่อแล้วเมื่อพ่อมีความเข้มแข็งแบบนี้ลูกคนนี้ก็เข้มแข็ง และพร้อมที่จะพาทุกคนในครอบครัวเนี่ยดำเนินชีวิตต่ออย่างอย่างอย่างดีเหมือนตอนที่พ่ออยู่ครับ
ตอนนี้กลายเป็นพี่เอเป็นเสาหลักของวงคณะไปเลย
ใช่ครับแต่จริงๆนะที่เขาบอกนะครับว่าสิ้นพ่อเหมือนทอหักสิ้นแม่เหมือนแพแตกอะมันเป็นเรื่องจริงเพิ่งได้กับตัวเอง ว่า ถูกแล้วเราอาจจะโตแล้วเราอาจจะได้ ได้ความรักได้อะไรจากพ่อมาเยอะแยะมากมายแล้วครับแต่เมื่อถึงวันที่เราไม่มีท่านเวลาที่เราคิดถึงอะมันมีแต่เพียงภาพแล้วก็ความทรงจำ มันก็จะทำให้เราอะอ้างว้างบ้างในในบางครั้งบางเวลา จริงๆมันอดไม่ได้ครับ แล้วมันก็ไม่แปลกครับสำหรับลูกที่จะคิดถึงพ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าพี่ก็ต้องเข้มแข็งให้ได้ต้องยืน
คำสอนไหนที่เราสามารถเอามาปรับใช้ได้
โอ้หนูทุกอย่างเลยพี่ลืมไปหมดแล้วว่าไม่ได้ลืมหมายถึงว่า
เราก็เดินตามทางที่พ่อ
พ่อ เชื่อไหมว่าพี่เล่นลิเกมาสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยพ่อเป็นคนขับรถเป็นคนบรรยายเป็นคนสอนลิเก พอขึ้นเวทีจับไมค์บรรยายพอเลิกลิเกแล้วนะฮะขึ้นรถมามีแต่คำสอนว่าตรงนี้คุยกับคนอย่างนั้นไม่ได้นะแล้วก็เล่นลิเกอย่างนี้ไม่ได้นะต้องอย่างนี้ร้องอย่างนี้สิลูกเวลาพูดเสียงโศกต้องแบบนี้แบบนั้นคือมันมีแต่คำสอนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าพี่ได้เปรียบ ได้เปรียบเนื่องจากว่าพี่อ่ะ เป็นทั้งลูกศิษย์ด้วยเป็นลูกด้วย พ่อสอนมาครบเครื่องมาก วิชาที่ปัจจุบันเนี้ยที่ยืนอยู่ได้เนี่ยนะครับ ต่อยอดมาจากผู้ชายที่ชื่อว่าสมศักดิ์สมบูรณ์นี่แหละก็คือคุณพ่อ เพราะว่าหัดให้พี่หมดเลยตั้งแต่ร้องรำ พูดเข้าคนนู่นนี่นั่นคือแบบ จนต่อยอดกลายมาเป็นลิเกแล้วมาเป็นนักร้องนักร้องพ่อก็เขียนเพลงให้ร้องสอนร้องเพลง แล้วก็สอนการแสดงสอน acting สอนหมดเลยจนกลายมาเป็นพิธีกรได้นะครับนี่แหละคือวิชาแล้วก็คำสอนของพ่อเนี่ยนะครับ สอนให้เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน สอนทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วเท่าที่จะสอนได้แม้กระทั่งจำได้เลยว่าเวลาที่เราจะก้าวขาออกจากบ้านถ้าเราไม่พร้อมอย่าออกนะลูก เพราะคนเห็นหน้าจอเราอะ บางทีอะเขาเห็นเราสวยเราหล่อแบบนี้แล้ว เขาอยากถ่ายรูปกับเราผมเผ้าก็ต้องดูให้ดี คือหมดเลย ครับ
พี่เอขึ้นเวหลังจากที่สูญเสียไปขึ้นเวทีแบบมีแบบโอกาสเรียกพ่อขึ้นไปด้วยไหมคะ แบบ
เอ่อ มันมีวันที่ พ่อจากพี่ไปอ่ะวันแรกครับแล้วก็พี่มีงานลิเก แล้ว มีไม่มีตัวท่านขึ้นไปแต่เราเอารูปไป
ค่ะ
อันนั้นแหละ
ขนลุกเลย
ใช่ครับ แล้วก็น้องชายอ่ะเอารูปรูปพ่อซึ่งอัดกรอบไปเป็นรูปเล็กนะครับแล้วก็ไปตั้งคู่กับพ่อแก่เพราะบนเวทีเนี่ยจะมีพ่อแก่
ค่ะ
แล้วเวลาธรรมเนียมของลิเกก็คือก่อนเล่นเนี่ยเขาจะตั้งกำนนใช่ค่ะไหว้พ่อแก่กันสาธุการ ซึ่งพ่อจะเป็นคนทำพิธีนี้อยู่ทุกงาน ตั้งแต่จำความได้มา พอไม่มีท่านแล้วเนี่ยพี่ก็ต้องรับหน้าที่นั้นแล้วก็มีรูปท่านตั้งข้างๆ พี่ก็บอกด้วยรอยยิ้มนะ
ค่ะ
แต่ สักพักหนึ่งอะลูกมันอดคิดถึงไม่ได้ ก็นั่งมองท่านแล้วก็น้ำตาก็ไหล มันเหมือนว่า ไม่น่าจะมีภาพนี้เนาะ มันน่าจะเป็นภาพที่พ่อมานั่งตรงที่เรานั่ง และเราอะไปนั่งข้างล่างแล้วก็ ฟังพ่อทำคาถาบริกรรมอะไรก็ว่าไป แต่พอหน้าที่นั้นมันตกมาถึงเราแล้วแล้วก็ผู้ชายคนนั้นกลายมาเป็นคนที่อยู่ในรูปภาพแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าใจหาย ครับ แล้วเด็กๆในคณะอะ พี่ก็พยายามที่ เรียกลูกน้องมาเพราะลูกน้องเห็นภาพนี้ ก็เรียกเขามาประชุมอีกว่า เวทีเนี้ยวันนั้นน่ะพูดจริงๆเรียกลิเกมาหมดเลยว่าเวทีเนี้ยไชยาป้ายเนี้ย ผู้ชายในรูปเป็นคนสร้างนะ เพราะฉะนั้นลูก เขาไปแล้ว ก็อย่าทำให้เขาผิดหวังเขาทิ้งวิชามาให้กับเราเราต้องเล่นลิเกให้ดีที่สุด ให้สมกับค่าว่าจ้างของเจ้าภาพ และเราอ่ะ จะหมดกำลังใจไม่ได้ เราต้องทำแต่ละฉากแต่ละวินาที ให้สมกับที่พ่อทำเอาไว้ แล้ววันนั้นหนูลิเกเล่นดีด้วย เล่นแล้วเจ้าภาพมาหางานต่ออีกด้วย
พ่อมานั่งดูด้วยไหม
ประมาณนั้นน่ะ ครับ